ครับสวัสดีพี่ๆน้าๆเพื่อนรักนักตกปลาครับ มื้อนี้ก็พามาตกปลาคลองเปรมคือเก่าครับ มื้อตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงครับเพิ่งมาถึงครับ เพิ่งลงเบ็ดไปเสร็จครับ คลองเปรมหมายครับหมายศาลาแดงนี่แหละครับ บ่รู้ว่าสิได้ปลาบ่ครับมื้อนี้รอรับชมเบิ่งนะครับ ว่าสิได้ปลาบ่ครับมื้อนี้ รอชมผลงานเบิ่งครับ ครับมาอีกแต้มแล้วครับพี่ๆน้าๆครับ มื้อนี้ก็ได้สองแต้มแล้วครับเพิ่งจะได้มาตั้งกล้องถ่ายครับ เมื่อกี้ก็ยังบ่ได้ตั้งกล้องถ่ายครับ ย้านปลามันบ่เข้าก็เลยบ่ได้ถ่าย ใส่งามๆเลยครับ ตรงนี้ครับหมายศาลาแดงครับหมายศาลาแดงคลองเปรมครับ ครับ ครับผมรอชมผลงานต่อไปครับใส่งามๆเลยครับปลานิลครับแต้มที่สองแล้วครับ ครับมาอีกแต้มแล้วครับพี่น้องแต้มสามแล้วครับ <laughs> ตั้งกล้องถ่ายบ่ทันคือเก่าครับ ใส่งามๆเลยครับ นี่ก็แต้มที่สามแล้วครับ ไปให้เบิ่งช็อตปลากินบ่ได้จักเทื่อครับ มันกินห่างๆครับแต่ว่ากินมื้อนี้มีแต่ปลานิลครับกิน สวยงามครับ ใส่งามๆเลยครับ เวลาเปิดกล้องถ่ายเบิ่งมันก็บ่ค่อยกินให้เบิ่งครับ ต้องปิดกล้องไว้ครับ ย้านเมมเต็มครับ แบตก็เหลือน้อยนะครับ ต้องเที่ยวปิดเที่ยวเปิดถ่ายอย่างเงี้ยครับ ครับผมรอชมผลงานต่อไปครับ สามแต้มแล้วครับมื้อนี้ก็ได้ ครับพี่น้องตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงแล้วครับ เมื่อกี้นี่ก็กินอีกตัวหนึ่งครับ ด้วยความประมาทครับสิยกเอาครับ สวิงมีก็บ่เอาตักครับ ปากขาดหลุดลงน้ำเลยครับเมื่อกี้บ่ได้เลยครับ ครับรอชมผลงานต่อไปครับ บ่ได้ถ่ายช็อตปลากินให้เบิ่งจักเทื่อครับ มันก็ถ่ายยากครับ มันกินห่างๆครับ ครับพี่ๆน้าๆครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองแล้วครับ ปลาก็บ่ค่อยกินเลยครับ กินตั้งแต่เช้าครับ ได้สามแต้มครับ แต้มหนึ่งก็ยกขึ้นมาแล้วมันก็หลุดครับ ประมาทโพด บ่ได้เอาสวิงตัก ครับผม ตอนนี้ก็สิย้ายหมายแล้วครับ รอเบิ่งครับว่าหมายใหม่สิได้ปลาบ่ครับ